เป็นไงบ้างพี่ครับองค์หญิงเข้าหอไปแล้ว
ไป
เจ้าบ่าวอยู่ที่ไหนเรา
อ้าว
ฉันนอนคนเดียว
ขอเดชะพระเจ้าองค์หญิงสุรัตน์วดี
มานู่นแล้ว
บัดนี้ก็มาท่านมีเรื่องสำคัญมากราบทูล
เกิดอะไรขึ้น
เนื่องด้วยมังลาย มันบังอาจ คิดพาสุมามาหนีจากไอ้ทะเลไทยเนี่ยนะ
มังได้ ที่ท่านอาพูดมา มันเป็นความจริงหรือเปล่า
เป็นความจริง
มังราย ฉันให้โอกาสเธออีกครั้ง ตอบมา ว่ามันคือความจริงหรือเปล่า
มันคือความจริง
ความจริงใช่ไหม ทหาร
พระเจ้าข้าฝ่าบาท
นำมังราย ไปประหารชีวิต
เป็นดาวแล้ว
มีจดหมายถึงองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
จดหมายใคร
อะไรนะคะเกิดอะไรขึ้น
หมายจะสั่งประหารเลยสิ
ท่านนะ จดหมายใครไม่รู้
ส่งกันทั้งคืนอีเมลก็มี ไลน์เลยก็ไปส่งกันอีทะเลสว่างส่งแม่ง20 ฉบับ เอาละ ทุกคนในสถานที่นี้ฟังเลยพร้อมกัน ถึงสุรัตน์วดี นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พี่ขอมอบอำนาจให้มังลายเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินตองอู ลงนาม ชวลอง อะไรกันเนี่ย
ทำอะไรลงไปเนี่ย
นี่มึงได้เป็นเจ้าเหรอเนี่ย พงทำไมลองทำอะไรลงไป
ยิ่งโดนสั่งประหารอยู่เลย
ถึงคราวตายไม่วายชีวาวาส ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัน ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวัน ไม้ที่ฟัน ยังกระเสือกกระสนตาย นี่คือจดหมายจากองค์ชเวลอง ก่อนที่มังรายนั้นจะถูกประหารชีวิตณแผ่นดินพม่า เมื่อเปลี่ยนแผ่นดิน มีราชโองการให้มังรายเป็นองค์พระมหากษัตริย์สืบต่อไป บทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอมครับท่านผู้ชม
ถ้ามึงมาช้าเนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
กูไม่รู้
องค์หญิงสั่งประหารไปแล้ว
เฮ้ยกูเป็นเจ้าอ่ะ
อ๋อ
แจ๋วอ่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมชเวลองคิดแบบนี้ทำไมไม่ปรึกษาข้าก่อน
เมื่อกี้กู จะตัดเพื่อนอยู่พอดี เราได้เป็นเจ้าเลย
อะไรกันนักหนาวะเนี่ย
เหมาะสม ไอ้นี่ใคร
บัดนี้ข้ามังลาย ขึ้นเถลิงราชเป็นกษัตริย์ แทนชเวลอง
เสียงก็ทักไป ไม่รีบร้อนอย่างไร
ดูแล้ว
หุ่นกรอบเท้าเลยเนี่ยครับ
มึงเป็นใคร
มาวัด มึงจะรูดไงมาจากวัดด้วยกันนะ
กูมังลายไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไม่มีเพื่อนไม่มีพวก เพราะฉะนั้น อย่าเอามืออันสกปรกของมึง มาแตะต้อง พระบาทของกูมังลาย ให้หัวหมอง กฎบ้านกฎเมืองกูจะเปลี่ยนให้หมด ทหารวังมีมากมาย นับจากบัดนี้สืบต่อไป มึงเลิกเป็นทหารกู ไปแต่งตัวเป็นหญิงนางสนมต้นห้องกู
ฟาบาทมันเป็นตัวผู้เลยเนี่ย
นี่คือคำสั่ง
ฟาบาท
ไป
เออไปได้ สัตว์เอ้ยจำกูไม่จำ
ท่านน้ามังมหารามิน
ทำไม
ถามสักคำหนึ่งเถิด ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ไหม แล้วทำไม
พูดชัดๆ
55
55
ใช่
อีก5 ปีจะเกษียณอายุราชการ
แล้วไง
นับถอยหลังไปตั้งแต่โควิด3 ปี
ยังไง
ท่านนี้เคยสร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดิน และชาวคณะนพรัตน์ไม้หอม
ไอ้นี่แรงนะ แรงนะเนี่ย
นอกจากเจ้าแล้ว
แล้วไง
ยังมีปีพาทนกหวีดยอดบรรเลง
เอาแล้ว ไอ้เบนมึง
ที่เวลาตีระนาดแล้วดูโทรศัพท์เล่นเฟซไปด้วย กูจะเปลี่ยนคณะใหม่
แฟนคลับเขาเยอะ
แต่กูเห็นแก่นกหวีด ที่เขาเป็นคนอ้วนที่ใจดี
ใจดีหาอะไรขี้โมโหชิบหายเลย มาช้าพอไม่ทันกินข้าวเลยชิบหายเลยตอนนี้
มึงแต่ ตัวอะไรของมึงเนี่ย
ก็ฝ่าบาทให้ผมใช้เป็นนางสนมพระเจ้าค่ะ
มึงมาชุดมาจากต้นโพต้นไหนเนี่ย
ต้นตะเคียน
มึงก็บ้า
ฮะ
นั่งลงอยู่ใกล้ๆกู นับจากบัดนี้เป็นต้นไป
ทำไม
กลับไปอยู่บ้านสิงห์บุรี ไปปลูกมะม่วง
มีอยู่แล้ว
ไปทำไร่ไถนา
หมายความว่ายังไง
ออกจากราชการ
มาไงมันจะมากไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าแท้ชาวไลอง
เอ็งคำสั่ง
แต่คนอย่างข้าก็ไม่นับถือเจ้าหรอกข้านับถือแต่พระองค์ท่านชาวไลองเท่านั้น
ปลดยศ
เอายศคืนหลวง
มึงเอาคืนให้หมดเลยกูไม่อยากได้เลยมึงไป
ไอ้กูว่าใส่หัวไว้เถอะ เหมือนหนูดอกกระโดนไง
โยกลับบ้านแล้วเราไปอยู่ในเมืองแล้ว เดี๋ยวพ่อหาผัวให้ใหม่ กูขอยึดลูกสาวคืนด้วยไอ้ยังไงกูไม่ให้เลย
อ้าวแล้วเอาคืนได้ไงนะ
มึงมันบ้าไง รายการพิเศษเชิญกูบ้างไหมกูก็อยากไปร้อง เชิญคนโน้นคนนี้
เลยมาตั้งนานแล้ว
มึงไม่รู้ไอ้ชลบุรีกูก็มีชื่อเสียง ไล่กูไปอยู่สิงห์บุรี แล้วมึงคิดว่าสิงห์บุรีจะต้อนรับกูไหม แต่ไม่เป็นไร คำพูดใดไม่เจ็บเท่ากับคำพูดที่อยู่กับคณะนพรัตน์ไม้หอม3 ปีหลังแล้วไม่มีความดีอะไรก็ใช่ไงมันไม่มีความดีไง กูก็อยู่บ้านเฉยๆมึงมีงานหรือเปล่าล่ะก็ไม่มี แล้วกูจะมาทำความดีอะไรให้มึงเห็นอ่ะก็ไอ้มึงไม่มีงาน บ้าปะเนี่ย เลอะเทอะ มึงรู้ตัวมึงเลอะเทอะ ในโลกนี้มีแต่คนบ้าในโลกนี้มีกูคนเดียวที่เป็นคนดี แล้วมึงจำเอาไว้นะอ๋อเป็นไงงานไหว้ครูแหมโชว์หน้าดูเลยอันนี้ขอชื่นชมจากหัวใจเลยว่าสุดยอดมาก เป็นการแสดงที่สุดยอดมากขอแสดงความนับถือแต่คนอย่างกูก็โชว์ได้
อ้าวมึงลอง
มองถึงแดงบ้างไหม
อ้าวมึงลอง
อ้าวเอาเชิญเอาเชิญเอา
อะไร
กูจะเอาไม่ดูนะกูรับไม่เดียวครับ
ปีมา ปีมา
ปีบอกไม่
ไม่
รับมันก่อนไม่รู้เลย
พอกันทีเป็นไงงานไหว้ครูทุกปีเป็นไง
อ้าวแม่
พองานไหว้ครูเปลี่ยนฉากไป
ครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการ
เปลี่ยนทุกปีอ่ะ
แล้วดูดิมึงหันไปดิ ก็มืดเหมือนเดิม ไม่มีตังค์เลยที่ท่า
ไม่เปลี่ยน
กูหมดงบแล้ว
อ่ะก็นั่นไง ก็3 ปีไงที่ผ่านมาไม่มีงานไงเพราะว่ากูไม่มีความดีบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวกูจะย้ายคณะแล้วกูก็ไปอยู่กับเอกพงษ์แล้ว
เฮ้ย
นี่ก็ของเครื่องเสียงที่ใช้ทุกวันเนี่ย เขาขาดคนงาน
นี่เครื่องเสียงใครเนี่ย
เอกพงษ์พนมกร
เฮ้ยดีกว่าของเก่าอีกนะเนี่ย
เอาสิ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 
เสียงดังด้วยไฟสว่างด้วย กูเป็นหัวหน้ากูพูดอะไรก็ได้
เออใช่
ไป
มึงอะไรกูไปแล้ว มึงตอนแรกกูว่ามึงเหมือนซีอุยตอนหนุ่ม มึงเนี่ยเหมือนซีอุยตอนที่เขาตายแล้วเนี่ย
ผมมานี่ก่อน
อะไร
ไอ้นี่
โมโหดี
ดีนะ
ส่งแขก
ก่อนจะไป
ทำกับกูทุกช่วง
ไป จังหวะ
กูก็ต้องทำเพราะกูเป็นลูกน้อง ลูกรักของพ่อ เจ้าคือดวงใจของพ่อนี่เป็นคำสั่งของพ่อ กลับบ้านลูก ทำไมอ่ะ องค์หญิงด้วยครับ องค์ท่านทูรักเลย